กู้ผ่าน App ไม่ได้ เนื่องจากยังไม่ขอเปิดระบบเงินกู้ผ่าน mobile app ต้องทำยังไง ไปดูกันค่ะ
You're the one happy, hip and happening you, जो है बिल्कुल new.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ Focus New หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ถึงแม้ว่าในตอนนี้นะคะ สถานการณ์จะมีการคลี่คลายลงไปบ้างแล้วนะคะ แต่พวกเราก็ต้องอย่าประมาทนะคะ และปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคกันด้วยนะคะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีสมาชิกเป็นจำนวนมากนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการทำธุรกรรมออนไลน์กับสหกรณ์ค่ะ เรียกได้ว่าเป็น New Normal รูปแบบใหม่สำหรับการบริการของสหกรณ์เลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฝาก ถอน โอน การรับสวัสดิการ รวมถึงการกู้ผ่าน mobile application ค่ะ โดยการกู้เงินผ่านแอปนะคะ ก็มีสมาชิกที่ทำการกดกู้เงินผ่านแอปแล้วไม่สามารถที่จะทำการกู้ได้นะคะ เนื่องจากหน้าจอนะคะขึ้นว่าท่านยังไม่ได้เปิดระบบการขอกู้กับสหกรณ์ผ่าน mobile application นะคะ ท่านไหนนะคะที่หน้าจอขึ้นในลักษณะนี้เนี่ยท่านจะต้องทำการส่งใบคำขอกู้มาที่สหกรณ์ก่อนนะคะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สหกรณ์ทำการเปิดการขอกู้ผ่าน mobile app ให้ค่ะ และการกู้ผ่านแอปนะคะ มีด้วยกัน 2 ประเภทค่ะ โดยประเภทแรกนะคะ เป็นการกู้ฉุกเฉิน กู้ได้ทั้งสมาชิก และสมาชิกสมทบที่เป็นพนักงานราชการนะคะ ส่วนประเภทที่ 2 เป็นการกู้สามัญดิจิตอลกู้ได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นค่ะ โดยเงินกู้ทั้ง 2 ประเภท ต้องเป็นสมาชิกสหกรณ์มาไม่น้อยกว่า 6 เดือน เอกสารคำขอกู้ฉุกเฉินผ่านแอป สมาชิกสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์สหกรณ์หัวข้อที่ 2.1 ค่ะสำหรับสมาชิกสมทบพนักงานราชการดาวน์โหลดหัวข้อที่ 2.2 นะคะ และทำการพิมพ์เอกสารให้ครบทั้ง 3 หน้า โดยให้หน้าที่ 1 และหน้าที่ 2 พิมพ์หน้าหลังอยู่ในแผ่นเดียวกันค่ะ ส่วนเอกสารการขอกู้สามัญดิจิตอลสมาชิกสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์สหกรณ์หัวข้อที่ 2.19 ทำการพิมพ์เอกสารให้ครบทั้ง 3 หน้า โดยให้หน้าที่ 1 และหน้าที่ 2 พิมพ์หน้าหลังในแผ่นเดียวกัน เมื่อกรอกเอกสารเรียบร้อยแล้ว สมาชิกสามารถส่งเอกสารมาที่ตู้ปน169 ปนสจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 และอย่าลืมนะคะ ส่งมาพร้อมกับสำเนาบัตรประชาชน สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด และสลิปเงินเดือนเดือนมีนาคมปี 63 ค่ะ และรอรับ SMS ยืนยันการอนุมัติการกู้ เพียงเท่านี้นะคะ ทุกท่านก็สามารถทำการกู้ และดูสิทธิการกู้ผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้กันเยอะๆนะคะ เผื่อเพื่อนคนไหนพบเจอปัญหาเดียวกัน และหากท่านใดอยากรู้ข่าวสารอะไรเพิ่มเติมให้คอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ